ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวมาเยี่ยมชมมาศึกษา โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณี ก็คือประตูน้ำยางมณี ที่ตั้งอยู่ในแม่น้ำน้อย แม่น้ำน้อยนั้นก็เป็นแม่น้ำที่แยกจากแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่บริเวณจังหวัดชัยนาท ตรง เขื่อนบรมธาตุตรงมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่บางไทร นะครับ และแม่น้ำน้อยนั้นก็จะมี ประตูระบายน้ำแล้วก็ทางเรือสัญจรอยู่ทั้งหมด 4 แห่ง ก็คือบรมธาตุแห่งแรกเลยที่อยู่แม่น้ำเจ้าพระยา จุดที่ 2 ก็โพพระยาลงมาประมาณ 25 กิโลเมตร แล้วก็จุดที่ 3 ก็ยางมณีตรงนี้แหละครับ ลงมาประมาณสัก 25-30 กิโลเมตร ต่อจากยางมณีลงมาทางทิศใต้แต่แม่น้ำน้อยก็คือประตูน้ำผักไห่ จากผักไห่ก็อีกประมาณ 20 กิโลเมตรเศษนะครับ ก็จะถึง เสนาอำเภอเสนา แล้วก็ออกไปทางบางไทรไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงบริเวณบางไทรนะครับ ตรงวัดบางไทรเลยนะครับนะฮะเส้นทางแม่น้ำน้อยนี่ผมก็พายเรือมาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ชัยนาทมาจนถึงเสนานะจริงๆแล้วผมก็พายหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่เชียงใหม่นะแม่แตงจนถึงสมุทรปราการก็พายมาแล้วนะครับลองติดตามได้นะครับพายเรือทั่วไทย มีอยู่ประมาณเกือบ300 คลิปนะครับระยะทาง 5,000 กิโลเมตรนะครับ เอาละครับประตูน้ำยางมณีตรงนี้นะครับ ผมก็เห็นอ่างระบายเรือก่อน อ่างทางเรือสัญจรที่ผมถ่ายที่บันไดลงไปในอ่างน้ำนี่เต็มเลยนะครับ ถ่ายไปข้างหน้านะครับ ก็จะพบว่าเขามีการปลูกเป็นลักษณะของต้นไม้ มีต้นอินทผลัมข้างหน้า เป็นลักษณะสวนเกษตรนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ด้านหน้า ตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วผมก็ถ่ายภาพไปทางด้านทิศใต้นะครับ นี่คือทิศใต้มุ่งออกไปทางนี้นะครับ มันจะไปทาง ไปบรรจบนะครับไปบรรจบกับคลอง แม่น้ำน้อย พอออกไปก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปบรรจบกับแม่น้ำน้อย ออกไป100 เมตรนะครับ ก็ถึงแม่น้ำน้อยแล้วเป็นทางบังคับนะครับ ก็มุ่งตรงไปทางเสนานะครับ จากนั้นผมก็ เดินไปที่ประตูน้ำประตูทางระบายเรือทางด้านทิศใต้เลยนะครับ และผมก็ถ่ายภาพไปทางด้านทิศเหนือด้วย ให้สังเกตนะครับที่มี พลาสติกคลุมไปโรงเรือนนั่นนะคือทิศเหนือนะครับ ถ้าออกไปทางนี้ก็เลี้ยวไปทางซ้าย ก็จะไปบรรจบกับแม่น้ำน้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบอ่างเขาก็มีห่วงนะครับสำหรับให้ยึดเรือ เวลาชาวบ้านประชาชนเอาเรือเข้ามาก็ต้องมีการปรับระดับน้ำมันก็ต้องยึดให้มั่นคงไว้นะครับ นี่คือที่ทำการมีเสาธงเรียบร้อยเลยนะครับ เสาธงสวยเลยนะครับ ใหญ่โตเลยท้องฟ้าก็สวยด้วย แล้วผมก็มาที่ช่องทางระบายเรือทางด้านทิศใต้นะครับ ก็จะเห็นแล้วถ้าท่านดูเป็นคลิปที่2ที่3ก็จะคุ้นตาแหละครับเพราะมันเหมือนกับทั่วประเทศประมาณเกือบ50แห่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างก็ไปไล่ดูนะครับเพราะผมทำคลิปไว้ก็ เยอะนะครับเกือบหมดเลยนะครับเท่าที่ สืบค้นหาเจอนะครับ <coughs> และตรงนี้นะครับก็จะเป็น ประตูสำหรับเปิดปิดเปิดให้เรือผ่าน <coughs> เข้าไปในอ่างนะครับ จะสังเกตว่าขณะนี้นะครับน้ำในอ่างเนี่ยมันสูงมากเลยนะครับ แล้วก็น้ำข้างนอกทางด้านขวามือเนี่ยมันต่ำมากเลย นี่แหละครับเขาจึงต้องมีกลไกตัวนี้นะครับเพื่อจะให้เรือผ่านได้นะครับ ก็โชคดีครับที่มาเห็นสภาพเช่นนี้จะได้อธิบายได้ละเอียดหน่อยนะครับประตูน้ำยางมณีนี้นะครับ เอาละครับมาที่ทางด้านของ ประตู น้ำเห็นไหมครับว่ามันจะมีจุดยึดที่ตรงลักษณะของสายยูประตูนะครับ แข็งแรง และส่วนบานประตูนั้นก็จะมางับกันเป็นมุมแหลมออกไปทางด้านทิศเหนือเสมอนะครับเพราะ ถึงอย่างไรก็ตามตรงจุดนี้จะไม่มีน้ำทางด้านทิศใต้ขึ้นมาอย่างเด็ดขาดมันทางมาจากด้านเหนือและเหนือจะต้องสูงกว่าเสมอจึงทำมุมแหลมของบานประตูนี้ออกไปทางทิศเหนือครับ นะครับ แล้วครับ แล้วก็ดูต่อนะครับแล้วประตูนี้นะครับเขาจะมีการปิดเปิดโดยการใช้ ปุ่มเห็นไหมฮะปุ่มที่เป็นดำๆน่ะ ทางด้านหน้าเลยแล้วอยู่ทางขวานะปุ่มเนี่ยมันจะมีเพลาลงไปข้างล่างแล้วมันก็มีเหล็กในการดึงบานประตู เพื่อจะเปิดบานประตู นะครับถ้าลองคิดได้ว่าตอนนี้มันจะเปิดบานประตูได้ไหมมันเปิดไม่ได้แล้วครับเพราะน้ำหนักน้ำมันถ่วงอย่างนี้ น้ำจะไหลดันออกไปทางด้านของด้านหลังผมเนี่ยคือไปทางด้านทิศใต้ข้างหน้าทิศเหนือนะครับ เขาก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็คือ ท่อปรับระดับน้ำ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับตามแนวเนี่ยจะมีฝาปิดปิดปิดจนไปถึงทะลุเข้าไปในอ่างนั่นเลยด้านล่างจะเป็นท่อทะลุกันเลยครับแล้วก็ทะลุออกไปทางด้านหลังผมด้วยก็คือหมายความว่ามันจะมีท่อที่เสมอกันแนวหน้าดินเลยนะครับเสมอกับท้องอ่างเลยออกไปทางด้านคลอง ออกไปทางแม่น้ำน้อยที่อยู่ทางทิศใต้ แล้วไอ้ตัวปิดเปิดบานประตูนั่นก็คือแท่นที่อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยนะครับตรงกลางเนี่ยแท่นใกล้ที่สุดเนี่ยมันจะใช้ปิดเปิดคือเอาประแจมาหมุนหมุนหมุนมันก็จะยกบานประตู มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไหลปรับระดับกัน ถ้าตอนนี้ถ้ามีการมาไขตรงนี้นะครับน้ำในอ่างก็จะลดควบลงไปเลยครับลดลดค่อยๆลดลดลดจนไปเท่ากับ น้ำในแม่น้ำน้อยทางด้านทิศใต้นะครับ แม่น้ำน้อยทางด้านทิศใต้ เพราะว่าแม่น้ำน้อยในทิศเหนือกับทิศใต้มันต่างกันนะครับเพราะอย่าลืมนะครับแม่น้ำน้อยตรงนี้มีประตูน้ำอยู่ด้วย อยู่ตรงไหนครับอยู่ทางด้านซ้ายเราครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราดูตรงนี้ก่อนนะครับ เอาละครับหลังจากที่ปรับน้ำเสร็จแล้วนะครับ มันถึงจะเปิดประตูได้ เพราะน้ำมันระดับเท่ากันไม่มีแรงดันก็เอามาไขเปิดประตูโดยเปิดประตูกับปุ่มแท่นทางด้านขวามือ และแท่นข้างหน้าเลยไปนั่นแหละนะครับหมุนหมุนบานประตูก็จะถูกดึงเข้าไปปื๊ดเข้าไปแนบติดในร่องนะครับเขาทำร่องไว้เรียบร้อยนะครับเข้าไปแนบติดแอบเข้าในร่องมิดเลยนะครับ ทุกบานทำอย่างนี้หมดนะครับอีกบานนึงก็เช่นกันก็ทำแบบนี้ นะครับน้ำในอ่างกับน้ำในแม่น้ำน้อยตอนล่างมันจะเท่ากัน เรือก็ผ่านเข้ามาได้แล้วผ่าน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 เข้ามาเห็นไหมครับ จากเรือที่อยู่ในระดับน้ำที่ต่ำกว่าเนี่ยน้ำขนาดนี้เข้าได้เลยนะครับ ก็สามารถจะเข้ามาในอ่างได้เพราะเราลดระดับน้ำในอ่างลง นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรือเข้ามาในอ่างแล้ว ในอ่างในขณะที่เรือเข้ามาเนี่ยน้ำมันก็จะแห้งลงไปเยอะเลยแหละครับเป็นเมตรเลย นะครับ แล้วเขาก็ปิดประตูนี้ มันก็ปิดได้ใช่ไหมครับเพราะว่า มันระดับน้ำมันเท่ากันแล้วนี่ก็ปิดประตู พอปิดประตูเสร็จเขาก็ไปเปิดประตูทางด้านทิศเหนือนะที่ตรงข้ามนะตรงแฟนแลนด์ที่มีพลาสติกคลุมตรงนั้นนะครับ เปิดประตูหน้าทิศเหนือ พอเปิดประตูมาเสร็จปุ๊บน้ำมันก็ทำไมครับมันก็ไหลเข้ามาในอ่างเพราะน้ำในอ่างมันลดลงไปแล้วนี่เพราะเราเปิดไปแล้ว น้ำก็จะไหลเข้ามา โทษครับยังไม่เปิดประตูปรับระดับน้ำก่อนครับ ก็ปรับระดับน้ำใต้ตรงท่อนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยท่อตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยแต่มันจะมีฝั่งนู้นด้วย แล้วมันก็จะมีสองท่อทางซ้ายท่อทางขวาท่อเหมือนกันครับขณะที่ผมยืนอยู่นี่ทางขวามือของผมเนี่ยฝั่งนู้นก็มีท่อแบบนี้นะครับ มันก็จะน้ำก็จะไหลเข้าท่อไหลเข้ามาปริมาณพอสมควร พอไหลจะให้ไหลเร็วไหลช้าก็อยู่ที่การหมุนเปิดประตูนะครับพอมันไหลเข้ามาเต็มอ่าง หรือเท่ากับระดับน้ำของแม่น้ำ น้อยตอนบน ก็คือเต็มอ่างนี่แหละครับอย่างนี้นะครับเรือก็ลอยป๋อขึ้นมาเลยนะครับ จากที่เข้าไปเรือแลดูมันเบียดเบียดกันพอน้ำเยอะๆมันกระจายตัวเลยนะครับนะฮะ และจากนั้นเนี่ยมันก็เข้ามาช้าๆไม่ได้พรวดพราดนะครับชาวเรือเขาก็ค้ำเขาถ่อเขายันเขาพายเขาค่อยดูเขารู้ แล้วเมื่อน้ำมันเสมอกันแล้ว เสมอกันด้านหน้านู้นแม่น้ำน้อยด้านหน้านู้นประตูมันก็เปิดได้เบาๆก็เปิดนะครับใครควงนิดๆมันก็เปิดแล้วมันไม่มีแรงต้านเรือเขาออกไปหมดเลย ตอนนี้เรือทางด้านทิศเหนือจากแม่น้ำ น้อยด้านทิศเหนือที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะ ลงไปทางด้านอำเภอเสนา เรือนั้นก็ทยอยเข้ามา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  เพราะว่าระดับน้ำมันเต็มเพียบอย่างนี้แล้วแต่อย่าเข้ามาเต็มอ่างนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องลดระดับน้ำ ถ้าลดระดับน้ำเมื่อไหร่นะครับเรือจะเบียดกันออกไม่ได้นะครับก็ให้พอดีพอดีจัดให้เหมาะสมเจ้าที่เขาจะรู้ พอจัดเรือโยงเรือเสร็จแล้ว นะครับผูกเรือเสร็จแล้วให้มันดีแล้วก็ลดน้ำ วิธีการลดน้ำที่จะ ให้มันเสมอกับแม่น้ำน้อยทางด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็ต้องเปิดไอ้นี่แหละครับเปิดท่อนี้แหละครับท่อนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเปิดให้มันไหลกลับออกไป น้ำในอ่างก็ลดระดับจนเท่ากับแม่น้ำน้อยทางด้านหลังผมเนี่ยทางด้านทิศใต้เนี่ย เรือก็ออกไป เขาเปิดประตูก่อน เปิดประตูแล้วก็เรือก็ออกไป เพราะว่าลดระดับน้ำเสร็จน้ำเท่ากันแล้วเปิดประตูเรือก็ออกไป ก็เป็นรอบๆอย่างนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อธิบายได้ชัดเจนมากที่นี่นะครับเพราะว่าระดับน้ำมันต่างกันแล้วก็เขากักน้ำไว้ให้เราเห็นด้วยนะครับเราก็อธิบายได้ง่ายๆนะครับ ย้ำอีกทีนะครับนั่นคือที่ทำการนะครับของเจ้าของเจ้าที่เขา และ ประตูน้ำของแม่น้ำน้อยแม่น้ำน้อยสายหลักเลยนะก็คือด้านหลังเนี่ยด้านหลังของอาคารสีฟ้าๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ละครับเราก็ให้เห็นตามสภาพนี้แล้ว แล้วก็เดินชมนะครับสวยงามมากเลย ละครับ ผมก็เดินมาทางด้านของ ทางด้าน ทิศใต้ยังอยู่ที่ทิศใต้ก่อนนะฮะ <coughs> ผมก็ ถ่ายภาพไปน้ำในอ่างก็สูงเลยเมื่อกี้เราก็ใช้ตรงเนี้ยสมมติสถานการณ์ขึ้นมาน้ำขึ้นน้ำลงปล่อยระดับน้ำก็ใช้ประตูนี้อยู่นะครับและถ้าเรา ตรงไปทางด้าน ข้างหน้าเนี่ยถ้าเราผ่านตรงนี้ไปมันก็จะโค้งขวาโค้งไปทางขวาเล็กน้อยประมาณสัก200 เมตรก็จะถึงแม่น้ำน้อยมันโค้งเข้าไปหากันนะครับ นั่นแหละครับบานประตูนะครับแล้วก็ดูทั่วๆไปได้ศึกษา พอถึงปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มสำหรับที่จะเปิดประตู เพราะมันจะมีเหล็กดึงอยู่ข้างล่างน้ำมันท่วมอยู่นะครับ ถ้าท่านดูคลิปนี้ยังสงสัยอะไรอยู่นะครับ ท่านก็ไปดูเพิ่มเติมได้หรือจะดูอีกทีก็ได้ในคลิปที่1ที่2ที่3ที่4นะครับประมาณนั้นนะครับที่ประตูน้ำบางนกแขวกประตูน้ำของพระอุดม โดยเฉพาะประตูน้ำของพระอุดมยังมีสภาพที่ สมบูรณ์แบบเหมือนกับที่นี่เป๊ะเลยนะครับ และรู้สึกว่าที่นี่จะสมบูรณ์กว่าด้วยนะครับอันนี้นะครับ แต่เสียดายอย่างเดียวที่นี่ไม่เห็นน้ำไม่เห็นคันชักข้างล่างแต่ที่นี่ดีที่สุดที่ผมทำคลิปมาก็คือเห็นน้ำเต็มอ่างและ ประตูน้ำสมบูรณ์มากนะครับยางมณีครับนะฮะ ต้องชื่นชมเลยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ ทางเจ้าที่เขายังคงจะเปิดประตูน้ำไว้เล็กน้อยนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมันโฟลว์มันไหลนะครับเพื่อจะได้ขับสิ่งสกปรกในท่ออันนี้คือด้านนอก นะครับด้านนอกคือทางด้านของแม่น้ำน้อยทางด้านทิศใต้นี่นะครับ เวลาเขาปรับระดับน้ำนี่นะครับเขาก็ปล่อยออกจากช่องนี้ออกมาจากประตูน้ำเอาออกจากอ่างระบายน้ำมาออกช่องนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่า แล้วทำไมล่ะครับเขาปล่อยอย่างนี้น้ำขนาดนี้แล้วทางด้านนู้นน้ำในอ่างทำไมไม่ลด ก็ผมก็เชื่อว่า ทางด้านทิศเหนือเขาก็ เปิดน้ำระดับเท่าๆกัน ระดับเท่าๆกันมันก็จะไหลอย่างเงี้ยค่อยๆไหลรักษาระบบนิเวศเอาไว้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับให้มีการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้แหละนะครับสมบูรณ์มากที่ประตูน้ำนี้นะครับผมเป็นคนนอกนะครับไม่ได้เป็นทำงานชลประทานมาก่อนไม่ใช่ไม่เคยทำเลยนะครับแต่ก็ดูศึกษาดูนะครับก็พอจะมีความรู้ตรงนี้ ถ้าผมขาดตกบกพร่องหรือทางเจ้าที่คนชลประทานอยากจะเสริมอะไรก็เชิญได้เลยนะครับ อันไหนผิดก็ท้วงติงได้เลยนะครับเอาละครับเราก็ให้เห็นนะครับตรงนี้เป็นร่องครับร่องเนี่ยทางซ้ายก็มีร่องทางขวาก็มีร่องนะครับร่องนี้สำหรับเอาไว้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับเขาก็จะใส่เสาลงไป ทำเป็นทำนบขึ้นมานะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้เสาแล้วเขาใช้แผ่นเหล็กเอามาซ้อนซ้อนซ้อนลงไปเลยนะครับ ครับ นี่ครับข้างหน้าเห็นไหมครับ แม่น้ำน้อยแหละครับตรงนั้น นะครับผมมาถ่ายตรงแม่น้ำน้อยขวางหน้าเราอยู่เนี่ยไปซ้ายไปขวาถ้าไปทางขวาเนี่ยก็จะมีประตูระบายน้ำ นะครับ เอาละครับ เราก็ ถ่ายภาพไปเห็นนะครับเที่ยวที่อ่างระบายเรือจนพอใจแล้วนะครับ ใหญ่มากนะครับตรงนี้นะครับ เราก็ เดินให้รอบเลยนะครับชมต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ให้เราดูนะครับนี่ ศาสตร์พระราชานะครับ อันนี้เขียนถูกครับหลัก เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับอันนี้ถูกเลยครับนะ ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตรงนี้ <coughs> ไม่ใช่นะครับเอาละครับ เขาก็ทำไว้ดีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าขยันปลูกพืชปลูกผัก ปลอดสารพิษโอ้โหชีวิตมันร่มรื่นจริงๆนะครับ ข้าราชการที่อยู่ที่นี่นะครับหัวหน้าสถานีที่นี่นะครับ <coughs> ประตูน้ำที่นี่มีความสุขมากเลยนะครับ เขาบอกว่าสวรรค์เนี่ย มันไม่มีหน้าที่เราไม่มีหน้าที่ไปหาสวรรค์นะครับ มึงจะไปหาสวรรค์ไง <laughs> นะครับมันหาไม่เจอหรอกครับ แต่หลักธรรมชาติแล้วสวรรค์มีหน้าที่มาหาเรานะครับเช่นเดียวกันนรกก็มีหน้าที่มาหาเราเหมือนกัน เขาจะมาเมื่อไหร่ตอนไหนก็อยู่ที่เราปฏิบัติประพฤติให้นรกมันมานรกมันก็มา ถ้าประพฤติให้สวรรค์มันมาสวรรค์มันก็มามันทนไม่ได้หรอกครับ เพราะสวรรค์มันก็ เป็นทุกข์เหมือนกันนะมันไม่มามันเป็นทุกข์นะ สวรรค์มันไม่มาหาเราเนี่ยมันทุกข์มากเลยนะต้องเข้าใจมันด้วยนะ นะครับมันมาหาเราไม่ใช่เราวิ่งไปหามัน นะครับถ้าเราวิ่งไปหามันไม่มีแล้วครับ มันเป็นนรกแล้วนะครับ เอาละครับสวรรค์นรกมันวิ่งเข้ามาหาเราหมดนะครับถ้าเราทำเหตุและปัจจัยให้มันถูกต้องนะ อันนี้ก็ไม่ได้ขัดกับพระไตรปิฎก แต่ว่ามันเป็นการอธิบายอีกมุมหนึ่งเป็นมุมมองอีกมุมหนึ่ง พระพุทธศาสนาไม่ได้หมายความให้เราเชื่อพระไตรปิฎกทั้งหมด ไม่ได้หมายความให้เราเชื่อสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดทั้งหมดแต่ให้ฟังไว้แล้วคิดไตร่ตรอง แล้วก็ปฏิบัติธรรมตามธรรม ก็คืออย่าไปปฏิบัติมันมากปฏิบัติมันน้อยเรามีสมองคิดแค่นี้ก็ให้มันเหมาะกับเราไอ้ธรรมะนั้นมันเหมาะกับเราไหมบางทีวิเศษวิโสมากมายแต่มันไม่เหมาะกับเราเหมือนเราได้รถเลมโบกินี่มาคันหนึ่งเนี่ยมันจะเหมาะกับผมไหมเนี่ย ติดเครื่องทิ้งเป็นน้ำมันเป็นพันเป็นหมื่นผมไม่เอาหรอกครับผมเอารถเล็กๆผมดีกว่าสบายใจกว่ามันไม่เหมาะกับผมหรอกนะครับมันอาจจะเหมาะคนอื่นนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของการปฏิบัติธรรมตามธรรมนะครับ ละครับวันนี้ก็ชื่นใจที่มาที่ประตูน้ำยางมณีนะครับตอนที่ผมพายเรืออยู่ในแม่น้ำน้อยนั้นที่ยางมณีนี่ผมก็พายมาไม่ถึง นะครับผมขึ้นไปก่อนแต่ตอนลงเนี่ยผมลงที่ประตูน้ำเลยนะครับเอาละครับไปที่ประตูน้ำครับนะครับ ประตูน้ำนั้นก็คือประตูน้ำที่ไปอยู่ที่คลอง อ๋ออย่าเพิ่งไปนะครับตัวนี้ผมก็ให้ท่านดูนิดหนึ่งก็คือกระบอกตวงปริมาตรน้ำฝนนะครับตอนนี้สำคัญมากนะครับมีกั้นไว้อย่างดีเลยนะครับสำคัญยิ่งกว่าพระภูมิเจ้าที่นะครับ พระภูมิเจ้าที่ ก็สำคัญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็มาที่ประตูน้ำประตูระบายน้ำนะครับ ข้างหน้าเขาเขียนว่าชลประทานที่12นะครับและผมเอากล้องถ่ายไปทางด้านทิศเหนือของทางด้านของแม่น้ำน้อยก็จะเห็นแม่น้ำเต็มเลยนะครับและข้างหน้าประตูน้ำเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ในการดักจับผักตบชวา นะครับแล้วผมก็มาถ่ายทางด้านทิศใต้ ตรงนี้แหละครับช่วงนี้แหละครับที่ผมเอาเรือลง ไปในแม่น้ำน้อยเพราะว่า ผมพายผ่านเขื่อนไม่ได้พายผ่านประตูน้ำตรงนั้นไม่ได้ นะครับเพราะมันสูงไงครับเราไม่เข้าไปตรงประตูน้ำนั่นหรอกครับนะฮะเรามาตามนี้แต่เราก็ไปขึ้นตามวัดนะครับ ก็พายเรือทั่วไทยเชิญชมได้นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ แม่น้ำน้อยมีทั้งหมด5ตอนนะครับ ช่วงนี้ผมจะน่าจะพายไปถึงวัด400ยางมณีวัด400ใช่ แล้วจากวัด400ก็ไปเสนาใช่นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีนะครับ